คนไทยอยู่ไหนอะ
ไม่มีเลย
เรา
มาถูกวันหรือเปล่า
มาถูกที่เปล่าวะ ยังไม่เห็นพี่น้องชาวไทยเลยนะฮะ ถูกที่วะสี่
ไม่ชัวร์
ไม่เชอร์แล้ว
ยังไม่
เริ่มไม่เชอร์แล้วเห็นแต่ธงอังกฤษ
อุ้ยอะไรเนี่ย
นี่ฮะ gate 50นะดูคนบานพุ่งนะฮะ gate 50ครับผม ดูนะฮะ
Vous avez regardé la porte où on était?
พร้อมไหมฮะ
พร้อมมาก
ทีมชาติไทยตัวน้อย
Regarde, peut-être pas la même, toi.
โอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน
On a une place.
Thailand! Thailand! เอาไว้ Thailand!
Mr. Sean Reese. The judges, Mr. Ennis, Mr.
Thailand! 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 Thailand!
เชียร์เจ็บคอเลย มัดผมก่อน มัดผมก่อน
The winner by unanimous decision. The advancing to the gold medal final.
Victorieuse aux points par décision unanime et combattra pour la médaille d'or en finale du tournoi olympique de boxe.
In blue.
สู้เต็มที่แล้วใช่ไหม สู้เต็มที่แล้ว ได้แค่นี้เก่งแล้ว โอเคนะฮะ แพ้ไปตามฟอร์มนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไร เราทำเต็มที่แล้วใช่ไหม
Ito yung ilalaban namin 'to pag-interview. At saka yung
โอเค อีก 4 ปีเอาใหม่
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วเหรอ อีก 4 ปีเรามีลุ้นนะ
คอแหบเลยอะ
คอแหบ เดี๋ยวไปซ้อมคอก่อน